สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายเพ็ญจะพาเพื่อนๆมาชมบ้านตัวอย่างที่อยู่ในดงเต็มไปด้วยไม้มงคลค่ะ ตรงนี้เป็น หน้าบ้านฝั่งนี้นะคะ ฝั่งคลองนะคะ ต้นไม้เต็มไปหมดเลยค่ะ มีทั้งต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เล็ก และลงมานี้แกก็จะมีโครงการ ทำสวนดอกไม้แล้วก็ขายดอกไม้ค่ะ สับปะรดสีบอนสี คือต้นไม้มงคลทุกอย่างค่ะ ที่เห็นนั้นแกก็มีสวนน้อย เพราะว่าไม่ได้เดินรอบค่ะเพื่อนๆ จะถ่ายพอคร่าวๆค่ะ นี่ก็มีแต่ต้นไม้ของแกเท่านั้นเลยที่แกเตรียมเอาไว้ขาย เพราะว่า เป็นงานอดิเรก เป็นการบำบัดสุขภาพด้านทั้งจิตใจ แล้วก็ได้สุขภาพร่างกายไปด้วยค่ะ มีอันนี้สวนป่านี้มุมเดียวนะคะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้มุมเดียวค่ะ แล้วต้นไม้แกเยอะมาก ทั้งสับปะรดสีทั้งไม้มงคลแกไม่มีเวลาที่จะแยกได้ทันทุกอย่างค่ะ อีกไม่นานแกก็จะปลดเกษียณแล้ว ไม่กี่เดือนนี้เลยค่ะ และแกก็จะเอาเวลามา ทำมาบำบัดหรือว่าดูแลต้นไม้ให้ดีขึ้น เพราะว่าสวนแกเต็มไปทั้งผลไม้และต้นไม้มงคลค่ะ ปนกับไม้ป่าไปด้วยค่ะ เพื่อความร่มเย็น สำหรับเทพเทวดามาสถิตอยู่ที่ต้นไม้ก็ดูแลแกไปด้วยค่ะ นี่ก็คือบ้านป่าของป้าสมัยไลฟ์สไตล์ค่ะ อันนี้อยู่หน้าบันไดของแกฝั่งหนึ่งนะคะ ทางขึ้นค่ะ เมื่อกี้นี้ถ่ายบันไดแต่นี้ถ่ายต้นไม้ข้างบันไดค่ะ ตรงไหนก็มีต้นไม้ค่ะ สมบูรณ์ไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวจะดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ฝนตกแต่เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ อันนี้ก็อีกฝั่งบันไดหนึ่ง ดูนี่ค่ะ สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ รู้สึกว่าสมบูรณ์ทุกต้นเลยค่ะ เยอะมากเลยค่ะ แล้วมันก็ แผ่ยอดเนาะ ขยายต้นขยายกอ และแกก็จะแบ่งไปเรื่อยๆค่ะ ตามที่ เวลาจะอำนวยค่ะ สับปะรดสีก็มีหลายแบบมากเลยค่ะ สงสัยจะมีทุกแนวมั้งเนี่ย รู้สึกว่า <laughs> เยอะเหลือเกิน <laughs> เยอะมากเลยค่ะ แกทำราชการเต็ม100%แล้วก็ทำสวนเลี้ยงมีฟาร์มไก่ฟาร์มเลี้ยงงัวเลี้ยง ก็ที่ไร่ที่นานะไร่สวนผลไม้ทำทุกอย่าง แล้วก็ไหนจะทำบุญอีกเวลาเต็มค่ะเพื่อนๆ เสียงไก่เสียงกาขันเนาะ อันนี้ก็หน้าบ้านแก นี่แกก็แบ่งไปแล้วเอาแม่มันมาไว้ <laughs> แม่มันก็ใหญ่ <laughs> ทางเข้าแกตอนนี้น้ำก็จึงนองอยู่ค่ะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งทางเข้าอีกฝั่งหนึ่งค่ะ สับปะรดสีค่ะ ก็ดูถึงเป็ดถึงไก่ที่แกเลี้ยงเอาไว้ค่ะ วิ่ง เล่นตามอำเภอใจค่ะ ไม่หนีไปไหนค่ะ ก็จะอย่าคือหาอยู่หากินตามแถวนี้ค่ะ เพราะว่าแกมีสวนกว้าง มีสวนกว้างแล้วก็ อำนวยความสะดวกให้เป็ดให้ไก่ ออกกำลังกายค่ะ รังนกก็มีนะคะเพื่อนๆ รังนกก็ยังมี นกก็เยอะค่ะ เสียงนกเสียงกา อันนี้ก็เป็นที่นั่งทำด้วยไม้ เป็นท่อนไม้ดีๆนี่เลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้บ้านแก แกก็จะเปิดไฟไม่สว่างเท่าไหร่ค่ะ อันนี้เป็นต้นไม้มงคลชนิดหนึ่งค่ะ ต่อเงินต่อทอง อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าพญางูเขียว มันจะเหมือนพญานาค หรืออาจจะเป็นท้าวมุจลิน <laughs> เพราะว่า เนาะท่านเป็นพญางูเขียวเนาะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ยาวถึงนี่เลยค่ะ ดูสิคะงอหัวขึ้น มันเหมือนพญางูพญานาคจริงๆค่ะ เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่ง แต่ถ้าใครรู้ชื่ออื่นก็ เม้นมาได้ค่ะ สวยงามไม่เคยเห็นค่ะเพื่อนๆ แต่บางคนอาจจะเคยเห็น แต่สำหรับยายเพ็ญเพิ่งจะเคยเห็นค่ะ ใหม่สำหรับยายเพ็ญมากเลยค่ะ ยายเพ็ญให้ชมป่าใบเตยค่ะ ป่าใบเตยแล้วก็มีผักอื่นแซมขึ้นมาด้วยค่ะ เกิดในที่เดียวกันเป็นป่าเลยค่ะเพื่อนๆ ใบเตยไม่ต้องซื้อเลยค่ะ คุณยายใจดีค่ะ แก เอาไปขายบ้าง ใช้บ้าง ให้แจกจ่ายบ้างค่ะ นี่ก็รอยแกตัดแล้วมันก็ขึ้นใหม่ ยอดใหม่ขึ้นมาดูสิคะ เป็นป่าใบเตย อยู่ที่ต่างประเทศนะคะ ซื้อแพงมากเลยค่ะ ประหยัดถึงขนาดซื้อมัดหนึ่งจะต้องไปตัดให้มันสั้นๆ แล้วก็แช่ตู้แข็งเพื่อเอาไว้ใช้ แต่ที่เนี่ยเป็นป่าเลยค่ะเพื่อนๆ อุ้ยหอมนี่ขนาดไม่จับเลยนะคะ มายืนใกล้ๆกอนี่หอมหอมใบเตยมากเลยค่ะ บ้านป้าสมัยมีทุกอย่าง อันนี้เราเป็นเพื่อนทาง YouTube ด้วยนะคะ แล้วก็เราเป็นเพื่อน ที่ เกิดในหมู่บ้านเดียวกันไปโรงเรียนด้วยกันอยู่ชั้นเดียวกันเลยค่ะเพื่อนๆมีโอกาสมาถ่ายบ้านแกค่ะเพราะว่าแกไม่มีโอกาสถ่ายทำเอง ยายเพ็ญเลยยืมค่ะยืมป่า โอ้ก็นับว่าโชคดีเลยค่ะเพื่อนๆทึ่งมากภูมิใจมากเลยค่ะ สวยมาก เพราะว่าตัวเองไม่มีคนอื่นก็มีแล้วเราก็ทึ่งแทนคือมันสวยงามมากนี่ก็รอยแกตัดไปหลายรอบเลยค่ะแกตัดทุกกอเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะมันก็ขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่แล้วก็งามแล้วก็ อ่อนกว่าเก่าค่ะ สวยมากเลยค่ะ โฆษณาให้ป้าไหมไลฟ์สไตล์ด้วยนะคะที่มีโอกาสได้มาถ่ายบ้านแกค่ะ